ครับ เบิ่ง วิธีการย่างครับเราสิมาเบิ่งหลังร้านครับอันนี้จานครับ ครับสำหรับลูกค้าครับที่เลือกบาร์บีคิวหรือว่าเลือก ปลาหมึกย่างครับที่เอามาใส่จานครับล่อย่างครับ ครับเบิ่งร้านครับ ร้านขายปลาหมึกย่างครับตลาดนัดคลองถมสุรินทร์ครับขายดีครับเบิ่งลูกค้าครับ รอคิวเต็มเลยครับ ครับ บาร์บีคิวครับนะครับไม้ละห้าบาทครับ ครับ บาร์บีคิวครับอันนี้หมูครับ นะครับหมู อันนี้ไก่ครับเอ็นไก่ครับไก่ครับ ไม้ละห้าบาทครับ ครับอันนี้จะเป็นปลาหมึกย่างครับ ครับ ครับ อันนี้จะเป็นเอ็นปลาหมึกครับ หนวดครับ ครับ อันนี้จะเป็นเอ็นครับ ไข่ปลาหมึกครับครับ ครับขายตลาดนัดคลองถมครับโอ้ขายดีครับเบิ่งลูกค้าครับเต็มเลยครับ ครับจริงๆที่เบิ่งที่ถาดครับบาร์บีคิวครับปลาหมึกย่างครับ สีมาเรื่อยๆครับ อันนี้บาร์บีคิวครับ สังเกตเตาครับเตาปลาหมึกย่างครับบาร์บีคิวครับสิบ่เตาใหญ่เด้อครับก็สิประมาณนี้ครับ ปลาหมึกครับ ย่างร้อนๆใหม่ๆครับ ครับ บาร์บีคิวครับไฟบ่ค่อยแห้งนะครับ ส่วนปลาหมึกครับ นะครับ ต้องใส่ไฟแห้งครับ ครับน้ำจิ้มครับนะครับโอ้น้ำจิ้มครับอันนี้น้ำจิ้มสามรสครับ นะครับ ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับนะครับโอ้สีสันสวยครับครับน้ำจิ้มครับ แล้วแต่ลูกค้าครับ ราดก็ได้แยกก็ได้ครับนะครับ
สองร้อยล้านวิวแล้วจะ
ครับอันนี้พ่อค้าก็แม่ค้าครับกำลังย่างครับนะครับไฟครับ
สี่ไม้ใหญ่กับไข่หนึ่งจ้ะ
ครับคนย่างครับนะครับ บาร์บีคิวครับ ครับอันนี้ แล้วแต่ลูกค้าครับ น้ำจิ้มครับ ราดก็ได้บ่ราดก็ได้ครับ อันนี้ที่สุกแล้วครับจะมาว่างไว้ก่อนครับก่อนที่ใส่น้ำจิ้มครับ
มีมีเจ้าของ
หนึ่งร้อยหนึ่งเอ็ม
เอาเชิญนะครับไปเชิญครับ ครับ เบิงวิธีการย่างครับ เราสิมาเบิงหลังร้านครับ อันนี้จานครับ ครับสำหรับลูกค้าครับที่เลือกบาร์บีคิวหรือว่าเลือกปลาหมึกย่างครับที่เอามาใส่จานครับล่อย่างครับ ครับเบิงร้านครับ ร้านขายปลาหมึกย่างครับ ตลาดนัดคลองถมสุรินทร์ครับ ขายดีครับเบิงลูกค้าครับรอคิวเต็มเลยครับ